คือคอลลาเจนบำรุงผิวจากประเทศเกาหลีนะครับชื่อว่า H Collagen นะครับโดยมีพรีเซนเตอร์นะครับคือสหายผู้กองรีจองฮยอกหรือว่าฮยอนบินโอปป้าของเรานั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าได้คำโฆษณาอนุญาตอาหารนะโฟกัสตรงนี้นึงนะฮะมาแล้วนะครับว่าเป็นคอลลาเจนชงแล้วใสนะครับ H Collagen นะครับหนึ่งกระป๋องเนี่ยหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นมิลลิกรัมนะครับกินได้ประมาณเกือบหนึ่งเดือนนะครับซึ่งขายอยู่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ แล้วก็มีสำคัญเนี่ยคือมีโลโก้ถ้าแกะสติกเกอร์โอปป้าออกเนี่ยนะครับก็จะมีโลโก้ Samsung and Marine Insurance เกาหลีเนี่ยการันตีอยู่ซึ่งปกติแล้วโลโก้นี้จะการันตีเฉพาะโสมเกาหลีสินค้าประจำชาตินะครับแต่ว่านี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าฮยอนบินรับเป็นพรีเซนเตอร์เพราะว่ากระป๋องนี้ผลิตที่ชาติเขาก็คือเกาหลีนั่นเองนะครับแต่ว่าอามาโดเนี่ยก็ไปนำมาจำหน่ายมานะฮะก็เป็นการร่วมมือระหว่างประเทศนะครับกระป๋องละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ วันนี้เปิดโปรโมชั่นครับสามกระป๋องครับจาก สามพัน กว่าบาทครับผม สามพันเจ็ดร้อย กว่าบาทเนี่ยวันนี้ขายเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ มาตรงนี้ครับเท่านั้นไม่พอครับดูตรงนี้ครับตรงนี้เลยนะฮะสามกระป๋องนะครับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เท่านั้นไม่พอนะครับแถมฟรีครับเป็นสินค้าจากซัมซุงเกาหลีอีกสามกล่องครับเป็นกูต้าเม็ดฟูกูต้าแบบละลายน้ำนะครับผสมคอลลาเจนด้วยนะครับอันนี้เนี่ยเป็น Samsung Marine and Insurance เกาหลีเหมือนกันนะครับซึ่งสามกล่องนี้นะครับมูลค่า สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ แถมฟรีไปอีกครับแล้วก็นี่ฮะเท่านั้นไม่พอครับต้องถามว่าทำทำไมทำเพราะว่าเซตนี้เป็นเซตโคตรผิวครับเป็นเซตบำรุงผิวที่เจ๋งที่สุดในอามาโดแล้วนะครับทุกอย่างที่เกี่ยวกับผิวบนโลกใบนี้มันอยู่ในเซตนี้ครับแถมไปอีกสามขวดครับผมนี่ฮะอันนี้คือเซริจินะครับเป็นจมูกข้าวนะครับซึ่งจมูกข้าวเนี่ยก็ทำให้ยาวไวด้วยนะฮะแล้วก็ผิวดีขึ้นผิวเปล่งประกายมากขึ้นเพราะว่าตัวนี้มีสารตั้งต้นกูต้าด้วยมีคอลลาเจนแบบเม็ดด้วยนะครับมีทั้ง pine bark grape seed เปลือกสนเมล็ดองุ่นวิตามิน บี หก บี สอง วิตามิน อี วิตามิน ซี ทุกๆอย่างแบบนี้เก้าชิ้นแบบนี้ครับราคาเต็มๆคือ แปดพันเก้าร้อยสิบ บาทแต่วันนี้ครับใครสั่งทัน สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ท้าเลยครับเซตนี้ยังไงต้องมีคนทักว่าไปทำอะไรมาทำไมผิวใสจังไปทำอะไรมาทำไมดูมีออร่าไปทำอะไรมาทำไมผิวเรียบเนียนหรือว่าแต่งหน้ารองพื้นติดง่ายนะครับนี่คือเซตโคตรผิวของ Amado ครับเก้าชิ้นครับกินได้เฉลี่ยเฉลี่ยเนี่ยประมาณสามเดือนหมดเลยนะครับ แปดพันเก้าร้อยสิบ บาทจ่ายเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเก็บเงินปลายทางก็ฟรี inbox มาบอกแค่ชื่อที่อยู่เบอร์โทรของไปถึงหน้าบ้านเลยค่อยจ่ายเงินไม่ต้องกลัวมิจฉาชีพนะครับวันนี้ลาไปก่อนขอให้สั่งทันนะครับสวัสดีครับ